คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวิจารณ์ว่าผมเก่งแค่ในเน็ตนะ ตัวผมเองในด้านปกติผมก็ไปร่วมม็อบไปแสดงอุดมการณ์ไปแสดงจุดยืนเหมือนกัน ผมสะดวกในทวิตแค่นี้ แต่ในชีวิตจริงผมก็สะดวกของผมอีกแบบหนึ่ง สวัสดีครับ ผม Mystyle สองสี่สี่ เป็นแอคเค่อในทวิตนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ เป็นไบลุกครับ หลักๆก็จะเป็นช่องทางใน Twitter ครับ หรือจะเป็น ไอ จี ครับ Mystyle สองสี่สี่ เหมือนกัน ใน Twitter ก็ตอนนี้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น หลักๆ คือเหมือนเราค่อนข้าง friendly กับทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วย มีการคุยตอบโต้กับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์หรือว่ามาชื่นชมผลงานครับ แล้วก็ความเป็นตัวเองอะครับ ก็คือส่วนใหญ่คือชอบน้ำเสียงหุ่นของเราอะครับ แล้วก็ลีลาที่มันเหมือนเขารู้สึกอินไปด้วยชอบอะไรเงี้ยครับ เป็นแอคเค่อเนี่ยก็ทำผลงานเกี่ยวกับ sex นะครับ แล้วก็สามารถเอาเรื่อง sex เนี่ยต่อยอดในการสร้างรายได้ได้เงิน มันก็เป็นเรื่องดีที่ว่าเงินบางส่วนของเราเนี่ยสามารถเอาไปช่วยคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันได้ คือ sex มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ในเบื้องหลังของทุกๆคนเนี่ยมันก็จะมีเรื่อง sex เข้ามาเกี่ยวพันในชีวิตอยู่แล้วอะคือเราทำงานตรงนี้แล้วก็สร้างเงินได้โดยที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร คนที่เข้ามาสมัครก็มาด้วยความเต็มใจ ผมรวมเงินได้หนึ่งวันนะครับ ช่องทาง OnlyFans ได้เงินไปประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ไอประเด็นเลียนแบบหรือไม่เลียนแบบอันนี้ผมไม่ซีเรียสครับ ผมมองว่าโอเค ถ้าเกิดเขาสามารถใช้ช่องทางหรือว่าใช้ account ของเขาเนี่ยเป็นสื่อที่จะเผยแพร่ความจริงต่างๆเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับ ผมใช้คำว่าตามความสะดวกของแต่ละคนแล้วกันครับ บางคนอาจจะมีเหตุผลที่ไม่สามารถพูดได้ แต่บางทีเบื้องหลังเขาอาจจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงรายใหญ่ก็ได้ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงระหว่างทาง OnlyFans จะโอนเงินเข้ามาในบัญชี ระหว่างที่รอเงินเนี่ยผมก็ได้ออกทุนส่วนตัวไปแล้ว ซื้อของใช้จำเป็นหรือว่าอาหารต่างๆ ให้กับคนที่ถูกจับไปช่วยในเรื่องของค่ารถค่าเดินทาง การหาที่นอนให้ม็อบนะครับ แล้วก็สามช่วยในเรื่องของค่าประกันตัวของคนที่ถูกจับ ก็จะมีทั้งสองกลุ่มนะครับ กลุ่มคนที่แบบเซอร์ไพรส์ว่าเออเราออกมาพูดแล้วก็แบบให้กำลังใจนะครับ เหมือนชื่นชมครับว่าเรากล้าที่จะแสดงจุดยืน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มสลิ่มนะครับที่แบบว่าทำไมเราถึงมั่นหน้ากล้ามาพูดอะไรอย่างนี้ทั้งที่เราก็แบบเป็นคนในด้านมืด แล้วก็มีการคุกคามก็คือเหมือนกับอยากหาตัวตนของผม อยากจะแจ้งความที่แบบโพสต์เกี่ยวกับสื่อลามกอนาจารก็จะมีการส่งข้อความมาข่มขู่ เหมือนกันครับ แต่ก็ผมอยากสู้ครับสักครั้งหนึ่ง หลักๆ คือคนที่เป็นนักสู้มันก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเสีย โอเค จะเสียอะไรจะตามมาเดี๋ยวค่อยไปว่าเอาหน้างาน แต่วันเนี้ยคือกูมาสู้เพื่อความถูกต้องนะ แล้วกูแสดงจุดยืนให้ชัดเจนว่ากูไม่เห็นด้วยนะ ต้องยอมรับว่าในตอนแรกที่เขามารัฐประหารเนี่ยผมก็มีความหวังว่าโอเคเขาอาจจะมากอบกู้ประเทศให้มันเจริญขึ้นไปได้ แต่ระยะเวลามันพิสูจน์แล้วครับว่าสุดท้ายแล้วเขาก็มาเพื่อมากอบโกยมาหาผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องของเขา แล้วก็ชนชั้นอีลิทที่มันจะได้ผลประโยชน์เชื่อมโยงกันนะครับมันผิดหวังครับต้องยอมรับว่าผิดหวัง เราก็เป็นเหมือนโทรโข่งหนึ่งตัวที่สามารถจะกระจายเสียงที่มันส่งต่อๆกันมาเนี่ยผ่านช่องทางของเรา ถ้าเกิดไม่นับแอคเค่อเนี่ยผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งทีนี้มันเป็นเรื่องของทุกคนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะคุณจะเป็นใครการเมืองมันเป็นเรื่องของทุกคนนะครับทุกคนที่ได้รับผลกระทบหรือไม่ได้รับผลกระทบก็ตาม คือเขามีสิทธิ์ที่จะพูดถึงกล่าวถึงหรือว่าวิจารณ์การเมืองได้อยู่แล้วครับมันเป็นสิทธิ์โดยพื้นฐานอยู่แล้วครับของคนในชาติครับ เวลาเรามี sex เนี่ยเราอยากมีอะไรกับคนที่ชอบถูกไหมครับแล้วเราไม่ชอบสลิ่มเราจะไปมีอารมณ์กับเขาถามว่าได้ไหมก็คงไม่ได้ครับในใจเราอาจจะอยากได้เขาแต่ถามว่าเราก็ต้องแก้เผ็ดให้คนกลุ่มนี้รู้ว่าต่อให้คุณดูดีแค่ไหนคุณ perfect แค่ไหนแต่ถ้าคุณมีความคิดที่ไม่เป็นประชาธิปไตยมีความคิดที่ปิดกั้นแบบนี้ครับคนอย่างคุณเนี่ยก็ควรจะถูกปฏิเสธบ้างก็คือเราไม่จำเป็นต้องง้อคุณ กำลังนึก feeling อยู่ว่าถ้าเงินล้านอยู่ตรงหน้าจริงๆเนี่ยผมจะทำยังไงนึกออกไหมครับเอางี้นะครับถ้าเกิดสลิ่มเนี่ยมาเสนอให้เงินหนึ่งล้านเพื่อแลกกับ sex ใช่ไหมครับถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมจะรับเงินหนึ่งล้านแล้วผมจะไป sex กับเขาแล้วผมก็จะเอาเงินล้านนั้นนะไปเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เขาให้ได้เจ็บครับ